หนูไปนั่งหัน
นี่คือ งานบุญ
นั่นลงหันลงหัน
โคกหนองนาคือ เปิดงานครับ
ย่านเดียงไม่เดี๋ยว
เปิดงานเนี่ยครับ นี่ครับน้องนี่ครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของหมู่บ้านครับนี่ครับ ของหมู่บ้านครับ
เชียงรากครับ คือส่วน ที่ให้เกิดขึ้นในมื้อนี้นะครับ
นะครับ ที่เอาหญ้านี่ออกอยู่ครับเพราะว่าต่อไปสิให้มันมีน้ำใสๆอยู่ในนี้นะครับ ตอนนี้หญ้ามันหก เอาบัวมาลงแบบสวยงาม บัวแดงหรือบัวหยังครับ คอยติดตามไปเรื่อยครับ นี่ครับ
แกงมานำกระตุ้งโผอีกแก้ว
นี่ครับตามเพจนี้ครับ
รถเครื่องเสียงยับมาอีกเลยก็ ยับเข้ามาเนี่ยครับ ใส่ส่วนกลางเนาะเพราะว่ามันไกลโพดครับ ของเครื่องเสียงยับมาเด้อ บ่ได้ยินเนาะ ใส่ บริเวณเต็มนะครับ ยับยับเข้ามาครับ
ครับ เข้าที่อันนี้ ใส่บาตรครับ
ฝนมันก็ไปตกตายสภาพเหนือ
ใส่บาตร
ถ้าเข้าก็บอกว่าตกอยู่ ขึ้นห้องเบิ่มเบิ่ม ตายแล้วเนาะ จ๊ะ จ๊ะ ดีใจครับที่ข้าเจ้าเขาร่วมได้
ก็ดีไปหลัง
มิตรดีเรื่องทางเบิ่มเบิ่ม
เอายกออกวันจ้ะ
ทั้งแห้งก็มีทั้งข้าวเหนียวข้าวหนึ่งก็มี ปนกัน
เอามีคนข้าวเจ้าเขาเต็มกระสอบเลย
ไปใช่ละ
เอาพระภาพล่องล่องไม้นะครับท่านพระภาพล่องไม้ก่อนนะครับ
ครับ โยโสโยโส
สัตว์เจ้าดีอยู่
ยังมาอีกพ่อใหญ่ ได้กับพ่อถึงครับยับมายับยับรถเขามาอีกยักนิดนึงครับ ขอทางเพิ่นยึดไฟพ่อถึงบ่ อ่าครับขั้นตอนวิธีการเนาะนะครับก็คงจะ รอความพร้อมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าพอดี ได้เฮาได้มาร่วมกันอยู่นะณที่สถาน เอิ้นว่าหนองเหล็กนะครับซึ่งเป็นหนองบึงมิงบ้าน โลโล ทุกทุก
เป็นหนองประจำหมู่บ้านมานานแล้ว
ครับก็จะได้ประกอบพิธี ทางด้านศาสนาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับมาดีเนาะ พี่น้องครับมาดี ถือว่าเฮาได้บุญหลายต่อได้พี่น้องเนาะ ทั้งท่านกำนันกองศรีแสนศรีเพื่อนได้แจ้งบอกว่า ข้าวสารอาหารแห้งที่พี่น้องได้ทำบุญตักบาตรในมื้อนี้ ในงานเปิดขัวมื้อนี้เนาะ จะได้ไปมอบช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยทั้งเชียงใหม่เชียงราย
เดี๋ยวพาเดินเบิง
ที่เพิ่นได้ประสบภัยอยู่ในขณะนี้เนาะ
เมื่อวานนี้ก็มาถ่าย ไลฟ์สดอยู่ครับ นี่ครับ
ในส่วนนี้นะครับที่บ่ได้แจ้ง
เฮ็ดเป็น ทางให้คนเดินเรื่อยๆครับ
คือการตอนเฮาทำบุญตักบาตรถนนวัฒนธรรมในตำบลของเฮาอยู่พี่น้อง
ตะกี้นี่หกอยู่ เนี่ยครับ ขอโชว์ขอลาภได้เด้อครับนี่
บ่ได้ถวายคณะสงฆ์บ่ได้มอบให้กับกลุ่มผู้ยากไร้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับ ให้โชคให้ลาภกับคนลุกเลยครับเนาะ
เข้าใจจังซี่เนาะ เพื่อเฮาจะได้นำส่งทางอำเภอเป็นการต่อไปนะครับช่วยเหลือ
คนลุกเลย ศักดิ์สิทธิ์เด้อครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภ
เพิ่นเฮาช่วยเหลือพี่น้องคนไทยนำกันเนาะเพิ่นได้ประสบภัยน้ำท่วม ทางเชียงใหม่ก็ดีทางเชียงรายก็ดีเนาะ
นี่ครับ เป็น แต่ก่อนหกกว่านี้ครับ เป็นป่าเป็นป่าใหม่เอารถแมคโครมาดันครับ นี่ก็สิมาเอาหญ้าขึ้น เพื่อความสวยงาม เพราะว่า เห็นเป็นน้ำใสๆถ้าเอาบัวหยังมาลงมันก็จะสวยจะงามนะครับ พาเดินไปนี่ก็คือตามทงให้ทงนา ท้องไร่ท้องนา นี่ครับ ฟ้าฝนก็อยู่ประมาณนี้แหละครับคึมๆมื้อนี้บรรยากาศเป็นใจอยู่ครับบ่ฮ้อน
ครับต่อไปก็คงจะเรียนเชิญท่าน ผู้อาวุโสจากอบจปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอสมจิต
และอีกอย่างหนึ่งฝนก็บ่ ด้านตกมาใส่งานนะครับ
กรุณาได้เป็นประธานจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยกับเป็นเชิญครับ
นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ นี่ครับ บรรยายกับว่าเก่งดอก พูดไม่เก่งพูดไม่ทัน <laughs> ไปอย่างนั้นเอาไปตามเนี่ยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันครับ